สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่ายจะชวนมาทำน้ำปุ๋ยคอกเอามารดผักนะคะ ก็เป็นเหมือน ปุ๋ยยูเรียธรรมชาติที่เราทำเอง ซึ่งวิธีการนี้ต่ายได้มาจากเพจห้องเรียนปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกองแม่โจ้ โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพงษ์สว่างปัญญางกูล อาจารย์คณะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมเกษตรม.แม่โจ้นะคะท่านได้แนะนำไว้ ก็เรียกท่านย่อว่าอาจารย์ลุงตามในเพจนะคะ ท่านแนะนำว่าก็ให้เราใช้ ปุ๋ยคอก1กำมือนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตร ถังนี้ของต่ายนี่ถังขนาด77 ลิตรก็คือประมาณ ก็ได้ประมาณปุ๋ยคอกประมาณ7กำมือกว่าๆนะคะ มาแช่น้ำคืนนึงแล้ว เดี๋ยวก็จะใช้แต่น้ำไปรดผักนะคะ ก็อาจารย์ลุงแนะนำว่าให้รดเดือนละครั้งนะคะ มากไปกว่านี้จะทำให้พืชผักบ้าใบ เพราะว่า น้ำช่วยให้ไนโตรเจนจากในปุ๋ยคอก มันละลายออกมา ก็จะเข้มข้นมาก ท่านไม่แนะนำให้เอาไปรดกล้าผักนะคะ อาจจะทำให้เหลืองตายได้ ถ้าเกิดใช้รดผักกระถางก็ ใช้ประมาณไม่เกิน1แก้วต่อน้ำ1กระถางต่อผัก1กระถางนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาให้มั่นใจก็คือผสมน้ำเท่าตัวก็ได้ค่ะ เอาไปรด ทีนี้ต่ายก็จะมาใช้รดในสวนผักของต่ายที่เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านใหม่ที่แมกโนเลียที่เท็กซัสนะคะ ก็เป็น รัฐทางใต้ของอเมริกาอากาศก็จะร้อน ก็ เดี๋ยวเอาไว้อากาศเย็นๆกว่านี้ร่มกว่านี้ก็จะเริ่มรดผักนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้ารดไปอาจจะตายได้นะคะ ก็อยากแนะนำสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของต่ายนะคะ ทีนี้อาจารย์ลุงบอกว่าเราสามารถเก็บกากเอาไว้ใช้ได้อีก ก็ถ้าใครอยากจะเก็บกากแบบง่ายๆก็อาจจะ ตั้งแต่แรกคือเอามาปุ๋ยคอกนะคะ เอามาห่อผ้าขาวบางเอาไว้ แล้วก็พอแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็ ดึงเอาไปตากแห้งนะคะ ไอ้ปุ๋ยคอกที่เราเก็บไว้เนี่ย ส่วนน้ำเนี่ย น้ำปุ๋ยคอกตัวเนี้ยก็ให้ใช้ให้หมดภายใน1วัน ก็จะยังไม่มีความเป็นกรดออกมานะคะ เพราะเกิดแช่นานกว่านี้มันจะไม่ดีค่ะ เดิมแต่ก็เคยใช้แบบแช่น้ำทิ้งไว้เลย ถึงว่ามันมีความเป็นกรดนะคะ แต่อันนี้ ได้สูตรที่ถูกต้องมาจากท่านอาจารย์ลุงก็ จะช่วยให้ผักงดงามนะคะ คือรากเขาจะเอาไปใช้ได้เต็มที่เลยนะคะ ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปทดลองใช้ดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ